วันนี้มาเปลี่ยนถ่าย น้ำมันเครื่องนะครับ ง่ายๆนะครับ คลายน็อต2ตัวนะครับ ถ้ามันร้อนก็เอาผ้าชุบ น้ำนะครับหมุน คันนี้50ชั่วโมงแรกนะครับ ร้อนๆ
โมเมนต์น้ำ
ไหลดวกเลย นะครับตารางเปลี่ยนถ่ายก็จะอยู่ข้างรถนะครับ มี50ชั่วโมงแล้วก็500นะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ก็ 1,000 เติมกี่ลิตร นะครับ 10.7 นะครับ ส่วนน้ำมันไฮดรอลิกก็จะประมาณ 1,000 ชั่วโมงครับเปลี่ยนหมด500เปลี่ยนแต่กรองนะครับไฮดรอลิก ส่วนก้านวัดจะอยู่ข้างนี้ครับ ดึงมา เติมเข้าไปเสร็จนะครับ เราต้องดู ว่าน้ำมันเครื่องอยู่ตรงไหนครับไม่ต่ำกว่าขีดล่างไม่เกินขีดบน อยู่ในระหว่างช่องนี้ได้นะครับ ส่วนที่เติมจะอยู่ข้างนี้ครับ ขันกองนะครับ ตึงมือก็พอนะครับไม่ต้องใช้โซ่นะครับขันเข้า
โอ้ยหย่อนย้ำยางแค่อันนี้
ถ่ายเสร็จแล้วก็ปิด เวลาขันนะครับ ตึงมือก็พอนะครับไม่ต้อง ขันแรงนะครับ เดี๋ยวน็อตมันจะรูดนะครับ ส่วนที่เติมนะครับเราจะทำท่อไว้ครับเพราะว่าเราเปลี่ยนบ่อยนะครับ ถ้าใครไม่มีท่อก็ ขวดน้ำก็ได้ครับ ส่วนน้ำมันนะครับเราจะใช้ของตาช้างนะครับหรือว่าเกรด CF4 นะครับ มันเป็นสูตรเฉพาะ kubota นะครับ เมื่อเติมเสร็จหรือว่าอะไรเสร็จนะครับ เช็คดูดีๆ แล้วก็สตาร์ทเครื่อง เช็คไฟ